So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in. Drop dead, a bullet to my head. Your words are like a gun in hand. You can't change the state.
เอาละครับก็สวัสดีชาว Gamer ทุกๆคนด้วยครับก็มาอยู่กับผมนาย ToNRunner กับรายการ ToNRunner Cast Gamer และคุณก็อยู่ในเกม Hitman Absolution นะผมก็ ห่างหายกันไปนานนะเพราะว่านะผมก็มีงานที่โรงเรียนด้วยอะไรมาเนี้ยผม พูดอะไรอ่ะ นั่นมันของผมนี่ อะไรอะไรคืออะไร อืม คือ อ่า อืม โอเค เข้าใจ คือในภารกิจนี้สิ่งที่เราสามารถทำได้คือมีอยู่สองทางนะครับ คือ สิ่งสิ่งแรกเราจะไปแข่งยิงปืนเพื่อให้ได้สถิติมากกว่าลูกสาวของคนนี้ หรือเราจะแอบย่อง หรือไม่ เอ้ยมีอยู่สามทางดิทางที่สองคือเราจะแอบย่องขโมย กุญแจจากไอ้แก่นี่ หรือทางที่สามยิงคนให้หมดทั้งร้านครับผม <laughs> นะ โอเคครับ แต่ผมขอเลือกทางที่หนึ่งดีกว่าครับ เราคือลูกผู้ชายเว้ย เนาะ เนาะเราลูกผู้ชายเราทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว มีปืนอะไรไม่รู้ ถือได้ครับผมเราสามารถถือ เราสามารถถือปืนในร้านปืนได้ผม โอเค แต่เราต้องหาปืนดีๆครับผม H X เอาอะไรดี ผมว่าหาปืนดีๆดีกว่า เก็บแป๊บ ขอหาปืนดีๆหน่อยครับผม เราจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เราจะใช้ความสามารถของเราเองในการเอามันมา <laughs> นะ เป็นตำรวจก็โอเคครับ ตำรวจไม่สงสัยเราเพราะว่านี่คือร้านปืนนะ เราสามารถหยิบปืนไปใช้ก็ได้ งั้นขอใช้ H H X A P สิบห้าผม มา นะ โอเคไป นี่นะครับคือเป้าหมายที่เราต้องมาเอาคือเราจะต้องมาเอาปืน Silver Bullet แต่เราต้องทำอย่างหนึ่งครับในการไปยิงปืนนะแข่งกับลูกสาว นี่ว่าไง ทำไมมาที่นี่อ่ะคาบอย อืม <laughs> อ่า นายหยิบปืน อะไรวะ นายหยิบปืนที่จะยิงอะไรของมันไม่รู้ อะไรวะ Don't worry about all ammo โอเคครับ อ่า นะครับ เราจะต้องทำสถิติให้ได้ดีกว่าผู้หญิงคนนี้นะ ไปครับ เรียบร้อยครับ หาเป้าดี โอเค ไป โอเค นี่ไป อยู่ไหน อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ ถ้าไม่ได้ผมก็จะใช้แผน แผน B นะผม นะ โอเค เชช็อต โอเค ดู reload โอเค เอาให้โดนหัว อุ้ย ไม่ทัน โอ้โห ไม่ทัน ตายว่ะ โอเค ไป โอเค เล็งหัวแวบ เล็งหัวดีสุด เล็งหัวดีสุดครับ เอาไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน ว้าย แย่จัง ไม่ทัน ไม่ทัน โว้ แย่ แย่ โว้ ไม่ทัน เสียดายมาก เอ้ย ทันพอดี อืม สุดยอด ตอนนี้คะแนนเราต้องให้นำสี่ครับผม ตอนนี้คงไม่น่าจะ ผมว่าผมน่าจะแพ้แน่เลย แย่จังแพ้ผู้หญิงว่า อือหือ โคตรแบบ อื้อหือ ขายหน้าใช่ไหม เฮ้ย อื้อหือ ไม่ทัน โอ้โหย ไม่ทันว่ะ ยิงว่าวๆเนี่ย อื้อหือ นะ ก็เราต้องใช้วิธีสุดท้ายแหละ ถ้าผมดู โอ้โห รู้สึกเหลือสามสิบนาที อืม อ๋อ โอเค โอเค ว่าแย่จัง มาเราเดี๋ยวเราไปลองใหม่มา เราผมรู้ รู้แล้ว รู้อะไร รู้อะไร รู้อะไรหลายอย่างแล้ว ไป นี่ไง โอ้ เสียดายครับ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ครับผม เอาใหม่ มาครับ เรา โอเค เอาใหม่ครับ มา เล็ง โอเค ยี่สิบ อืม ยี่สิบ โอเค ยี่สิบ ยี่สิบ เออ สิบก็ได้ ไม่เป็นไร หนึ่ง นี่ไงยี่สิบ นี่ไงหนึ่ง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปเลยไปเลยผม ไป เล็งไป เล็งไป ไป อินซิง อือหือยี่สิบทุกดอก อืม โอเค ใช้ได้ อืม ใช้ได้อยู่ มีคนหัวร้อนด้วยนะ มีบอก perfect ด้วย อือหือไม่ทันแล้ว อินซิง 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 อือหือยิงเข้าไป อือหือเข้าไปแล้ว อือหือเรียบร้อย ตอนนี้คะแนนก็ โอเคไป เรียบรอบ แล้วไง โอ้โห ไปครับ ไปยิงยิงยิง อือหือเรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ มา ยิงหัวนะครับ ต้องยิงหัวจะได้คะแนนเยอะ โอ้ ไม่โดนว่ะ แย่จัง โอ้ ตายตาย อย่าบอกตอนนี้ใช้อิงซิงนะ นั่นไง โอ้โห เยอะ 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 อุ้ย โอ้ย ยังรอด ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ อุ้ย ไม่ทัน โอเค สิบ ไปรอด ถ้าครั้งนี้ไม่รอดผมก็ยอมแพ้ละ โอเค ไป สามสิบนาทีครับ โอเค ไป ยี่สิบ ยี่สิบ ไป อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไป สิบ มาสิบ เจ็ดสิบ อีกยี่สิบนาทีครับ รอดอยู่ ทันอยู่ ทันอยู่ โอ้ทันอยู่ โอ้ ไม่ทัน ไม่ทัน โอ้โห สุดยอด แม่นาง เธอจะเก่งไปแล้ว ขอนะละกัน ลำดับที่ สุดยอด โอเคนะเรียบร้อยครับ ห้าร้อย ยิงหัวเข้าไป จอดครับ เราชนะผมได้ปืนฟรีๆครับผม โดยไม่ต้องฆ่าใคร เย้ อือหือ สุดยอดครับ Mission Complete Object Complete นะ อืม ตบมือให้เว้ย เออ เทพเว้ย โอเคครับ ก็ อ่า Silver Bullet ของเราครับ ไม่มีใครที่จะมาแย้มกับมันได้ อือหือ จับเลยครับ ปืนรักของข้า แล้วดูกัน แล้วดูถือ แล้วดูท่าถือครับ อืม we have a อะไรฮะ มัน โปรอ่ะ นี่ ดูเขาถือด้วยครับ นะครับ โหดแค่ไหนครับ นี่ครับ สุดยอดไปเลยครับพี่น้อง โอเคครับ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ออกไปครับ ง่ายๆครับ โดยที่ไม่มีใครสงสัยเราครับผม ก็คงไม่มีใครสงสัยเรา เพราะนี่เป็นร้านปืนเนาะ ไปครับ ออกไปครับ เยี่ยม อืม โอ้โหครับ ก็ภารกิจนี้ก็จบกันไปเรียบร้อยอีกแล้วนะครับ อื้อหือ ได้นะครับ โอ้โห แบบ เวท เวทแลมเวทแลน คืออะไรไม่รู้ แต่ผมเคยเห็นในพวกเกม Call of Duty เป็นระดับที่ยากที่สุด นะ โอ้โห เราได้อะไรมา เราได้มาไม่เยอะ เราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไปโดอะไรของเขามาเยอะ เราเอามาไม่กี่อย่างเอง เนี่ย เห็นปะ อ่า นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ อาจจะลงคลิปช้ากันหน่อยก็ต้องขออภัยกันนะครับ ก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย